ครับเอาพามาเยี่ยม โรงทานครับ มาแล้วครับโรงทานก๋วยจั๊บ ร้านทานประชานะครับหมู่หกนะครับ
ก๋วยจั๊บค่ะก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บอยากขาย
ก๋วยจั๊บประจำ เจ้าอร่อยหนองนาคหมู่หกครับ มาแล้วครับ
เจ้าแรกเจ้าเดียว
เดี๋ยวอีกสักครู่มารับได้ ตอนนี้เตรียมความพร้อมก่อน
น้ำยังไม่เดือด
<laughs> รอน้ำเดือดก่อนนะครับ
มาถึง
ครับ ต้มน้ำแก้ว
ต่อแถว ต่อแถวในกับปุ๊กลุก
ตอนนี้ไอศครีมครับตอนนี้ไอศครีม อันนี้ส้มตำส้มตำ ลูกชิ้นนึ่ง ลูกชิ้นทอด <laughs> เอาเลยเอาเลย มาดู โรงทานนะครับโรงทาน โรงทานไส้กรอกไส้กรอก โอ้รถนะครับเด้อ เอาเอาไปไปตั้งโรงทานนี่
นี่ค่ะตรงนี้ค่ะโรงทานตรงนี้เจอแล้วค่ะเจอหมอกแล้วค่ะ
โอ้โอ้ ไหน เอาหมูโอนี่ตัวนี้ เอาเดี๋ยวขอทานนิดหนึ่งนะครับเด้อเดี๋ยวเอาของลง ขอทานนิดหนึ่งครับเด้อ อ่าอ่า โอ้ครับเด้อ มาแล้วครับผัดกะเพรา กำลังมา ลูกหลานลุงชา
ไปอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนลูกแป๊บนึง รอแป๊บนึงอุ้ย
หมดหรือยังครับ
หมดเดี๋ยวรอแป๊บนึง รอน้องมาช่วยนี่ไล่ตัวใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ไม่ได้บันทึกบันทึกวิดีโอ อย่าลืมติดตามช่อง ทรง ชาแนล เด้อ จะได้เห็น
สองคนนั้นน่ะเร็วแต่ยัง
ใช่จะได้เห็นคลิปไง
แต่ยัง
โอเค
ฮะ ไอ้ใส่ยัง
ไปไหนไปไหน ลงทานอะไรดิไปไหนนี่ หาที่จอดใช่ไหมอ้าวโอเค ลงทาน มาแล้วมาแล้วลูกหลาน แม่สังเงียมแบกผักแว่น ลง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  จองข้าวมันไก่ห่อหนึ่งเด้อ
ไม่รู้ล่ะ
ผัดไทยผัดไทย ผัดกำลังผัดกำลังผัด ลงทานลงทานผลไม้ ลงทานผลไม้ลงทาน เชื่อแสงเดือน สุดา
เดี๋ยว
ไปไหน ไปไหน
ตอนนี้พี่เอกพระคุณท่านก็รับกฐินและบริวาร ก็มีคุณพ่อเย็นจากนอกผมเลยนะต่อไปกฐินสามัคคีร่วมกันเป็นกฐินของผู้ช่วยพยุง เราเทียบกับเด็กปัญญา
ขายหมดแล้ว
บรรดาพี่น้อง
สำหรับญาติโยมเนาะเพิ่งมาก็มีภารกิจ
เออเขาท่าเขาท่าขายดีขายดีขายดี
จะไปต่อทางอื่นเนาะ ก็รอแห่พร้อมกันก่อนนะโยมเนาะตอนนี้ก็ มาถึงแล้วเนาะ ก็ไปหารับประทานอาหารตามโรงทานก่อนหรือว่าจะเข้าโรงครัว ของทางวัดก็ดีเนาะคณะกรรมการของเราก็ดูญาติโยมพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาจากทางใกล้ทางไกลเนาะ บางญาติบางโยมที่อาตมาไปบอกบุญถึงนโยมเนาะอาจจะไม่ได้ลงไปต้อนรับเนาะอันนี้ก็ต้องขอประทานอภัยไว้ด้วยนะโยมเนาะ เพราะอาตมาก็ ต้องทำหน้าที่ของอาตมาเนาะ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านทรัพย์อุดมธรรมเนาะ แม่เห็นญาติโยมเนาะ เข้ามาก็เชิญเขาเนาะต้อนรับ อาหารการกินนี่เป็นเรื่องใหญ่นะโยมเนาะโอ้ยมาอดเข่าก็ไม่มีใครอยากจะมาเลยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลกันเนาะ
ตอนนี้ก็ฟังคำปารภจากท่านเจ้าอาวาสพระอธิการวินัยถึงบรรดาพี่น้องที่ท่านไปปรึกษาหารือขอแรงศรัทธาใจศรัทธา จากบรรดาพี่น้องทั่วทุกสารทิศมาร่วมด้วยช่วยอนุโมทนา ถึงในงานกฐินในประจำปีหกหกนี้นะตอนนี้ก็มีเก้ใหญ่เราเก้หวังนะครับพร้อมด้วยลูกชาย ครับคนไหนยังไม่ด่วนไปไหนท่านอาจารย์ท่านบอกว่าให้อยู่แห่พร้อมกันถ้าพี่น้องด่วนไปก็ถวาย
ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปะกปติอิจิตังปฏิตังตุยหังหิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปันนรโสยถามณิโชติลโสยถา ชันตุสาภโลโควินาสตุมาเตภวัตวันตลาย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิ บุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พะลังสาธุ
นะครับสาธุในแปลว่าดีแล้วนะครับเห็นคนโดนไฟไหม้บ้านตกน้ำจะไปนั่งสาธุนะช่วยกันช่วยกันนะที่สาธุกันทักกฐินแปลว่าดีแล้วครับจึงบรรดาพี่น้องมาร่วมด้วยช่วยอนุโมทนา
นี่เนี่ยคนบ้านเรา ครับนี่
ครับจะเป็นด้านปัจจัยก็ดีที่นำกฐินมาเป็นบริวาร
โอ้ นี่แหละ
ครับจะเป็นเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาที่จะบูชาพระไตรก็มาตรงนี้ไตรละเก้าสิบเก้าบาทนำ
เออ
หลานมา
โรงทานอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นอะไรน้ำหวานเนาะจะหวานเป็นไรเนาะ น้ำนี่จะหวานเป็นไรเนาะโรงทานอยู่ข้างหน้า กองอำนวยการ
โอ้ลืมไปเรากินเจ็ดคนไม่ถวายพระ
ใช่บอกบอกลงทานถวาย
อ่าลงทานตกลงเด้ออยากได้บุญหลายเกินพันไหม ถวายพระเดชพระคุณท่านจะเป็นน้ำปานะเป๊ปซี่สไปของดีๆถวายพระก่อน
ปวดขาผมผมปวดขา
นะ จะได้อานิสงส์มากก็ลืมบอกลงทานไปกับลงทานเป๊ปซี่สไปไอศกรีมอย่างของดีๆถวายพระคุณท่านก่อนนะครับ
เดิน